สวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้องข้าวหอมพาพี่น้องไปส่อนกุ้งจ้า อัน อยู่ทุ่งเฮามันมีหนองสาเนาะหนองหนองใหญ่อยู่ล่างสุด กุ้งหลายเที่ยวก่อนไปส่อนกับยายก็เลยว่าเที่ยวนี้ก็เลยว่าสิพากันไปส่อนกุ้งกับปลาซิวกุ้งนั่นหลายปะพี่น้องปะ ส่อนกุ้งกินเที่ยงกันเนาะจ้ะเนาะมาพี่น้องมาตามมา
สวัสดีจ้า ตามแม่น้องหอมไปส่อนกุ้งเนาะจ้า อ่า สองยายนั้นมุ่งหน้าไปก่อนละจ้า เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามื้อนี้เราสิได้บ่เนาะ ว่าสิได้มาพออมาคั่วกินตอนเที่ยงบ่จ้า ไปเลยจ้า แม่น้องหอมกำลังย่างมาแล้วจ้าพี่น้อง
สิได้เนาะ
ตากล้องมายืนถ่าอยู่หนองสานี่ นี่ ยายสองยายก็มาถ่าแล้วจ้าเตรียมตัวสิลงคือกัน
ลงไปหื้อซะก่อนเด้
นี่จ้าหนองสาเรา
อันนี่นี่คัน หญ้าผีหมอบ ย่างก็บ่ได้นี่กูมาออกจนเบิด
สิได้รื้อก่อนว่าซั้นล่ะจ้าเพิ่นว่า เพราะว่ามันนั่นมีบัวแล้วก็มีอั่น อั่นขี้เหอะไม้เนาะเรา
กูบ่อยากเอาอันเสื้อตัวนี้ลงเด้
เราเอาลง นี่จ้ะ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันเนาะจ้า เดี๋ยวให้แม่น้องข้าวหอมเตรียมตัวก่อน เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อนเราจั่งสิลงไปส่อน จั่งมาลุ้นกันว่า
ฮ้อนเด้บอกมาไว้ห่มก่อน
มื้อนี้เราสิได้กุ้งหลายบ่เนาะ
ก็เอามาเดี๋ยวกูปลานุ่มได้ยิน
เฝ้าเด้อเราก็โทรศัพท์มาไว้ห่มก่อน
เออ ไปเลย
ย่างไปไว้หมวยมึงนั่นเออ
ลุ้นกันเนาะจ้า ได้เวลาส่อนแล้ว อุ้ย อี อุ้ย
ปลาคอเลย
บ่ทันบ่ทัน
ฝ้าเอาขึ้นไว้เด้อฝ้าเอาขึ้นไว้
มื้อนี้ว่ามาส่อนเอากุ้งกับปลาซิวซื่อเดะนี่จ้า
มันบ่ขึ้นแล้วได้บ่ได้บ่
ปลาใหญ่เราบ่เอาเดะ เราปล่อยเนาะ
เออ มันหลุดมันหลุดแต่ว่ากุ้งหันกับปลาซิว
เอาเอาไม่ไว้เอาไปไว้
อุ้ยได้กุ้งได้ปลาซิวอยู่
มัน
หัวมึงก็มาบ้าพี่
จ้า
บ่ไม่ไม่หมอยมันถือ
ว่าบ่เอาบ่
บ่เอาบ่บ่เอาบ่ว่ามาเอากุ้งในประเทศกุ้งไปหมดใหญ่อันนี้มีซะบ่อุ้ยกุ้งเต็มเลยไปทางพุ่น
เอาเอาสอนไปอีกถ้าบุญสักก้อนสอนไปทั้งเทิงพุ่น
กุ้งเต็มเอากุ้ง
ไป ไปพุ่นไป
จะเอาโง่มาย่างมาไว้
เอากุ้งกับปลาซิวปลาใหญ่เราจั่งเอาไว้กินเทื่อหน้า
ไป
บัดอ้ายน้องมาหลายหลายเราจั่งมากินปลาใหม่
ยังยังให้ตอนปลาเก่งนะ โอ้ย
เห็นเบิดอยู่นี่ <coughs> นี่พี่น้อง
ย่างไว้ย่างไว้มันหกเด้อเจนั่น
เอาบ่ได้เฮ็ดบ่
แต่อยู่มันมัน
อุ้ย ปลากระโดดบ่ล่ะพี่น้อง ปลาดุกปลาข่อก็บ่แพ้เด้อจ้าแต่ว่า
ย่างให้ไว้ เอามือปัวในข้างข้างนั่น
ไม่ไม่อยู่นี่ไม่
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เบิ่งก่อนว่าถ้าเราได้กุ้งได้ปลาซิวหลายเราก็บ่เอา
มันเป็นตาถือเอ้ยบาดบ่ได้
ได้
โอ้ได้อยู่ได้ปลาหยังปลาหยัง ปลาหยังมึงดู
เดี๋ยวเด้อจั่งมาลุ้นกันตากล้องย่างไปทางพู้นบ่ได้อะนะจ้าพี่น้อง
บ่ได้
บ่รู้ว่าเพิ่นสิย่าง กลับมาทางพี้บ่
บ่เห็นบ่ปลาหยังบ่บ่จัก
เข็งปลาเข็งได้ปลาเข็งไง
อ๋อได้ปลาเข็งใหญ่
เข็ง
เฮ็ดในรุ่นว่าน่ะมันเข้ามาไง
ลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้บ่ ปลาก็บ่แพ้อยู่เด้อปลาใหญ่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เพราะว่ามันออกไต่แยงแล้ว
เป็นไปได้เป็น
ไก่แยงเดี๋ยวได้มัน
ออกไต่แยงเพราะว่า
ไปได้ เออออกเป็นไปได้ออกแล้วใส่แงบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอากุ้งก่อน
ออกไต่แยงเพราะว่าอั่นอิหยังก็หมากหมากแยงเรามันบ่หนักหั้นนะจ้ะ
ไป แมน
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
บ่ได้เอาได้แต่ปลาเข็งเข็งยังยังอยู่
ส่อนรอบแรกเนาะ
เอาอยู่บ่ปลาซิว
บ่ทันออก
เอาเอา
เอาอยู่บ่ซิว
เอาซิวเอาปลาซิวเอาอั่นปลา
ปลาเข็ง ปลาซิวปลาเข็ง
เข็งหน่อย
เข็งนั่นแหละจ้ะ
เอามาอัน หญิงดังหนึงมาคุณแม่สาวกูไปหาปลาคอก่อน
วิ่งอยู่ไสล่ะเบิ่งหั้น
เก็บซะก่อนเก็บซะก่อนรุ่น บ่
ข้อยโยนขึ้นอยู่ไสก็บ่หั้นอ๋ออยู่ข้างล่างนี่
เก็บปลาซิวรุ่น เก็บกุ้งเก็บปลาซิวก่อน
อ่าเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
จะพา
นึงแป๊บนึง มันสิได้อยู่ดอกปลาใหญ่ก็ได้ถ้าเบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ข้อยเบิ่งดู นี่จ้า
ที่นี้เสียแล้วนี่ดังนี่
สิซิวนี่
กุ้งปลาซิวเรามื้อนี้เราเน้นกุ้งเน้นปลาซิวปลาใหญ่ เอาไว้ก่อนเนาะนอกเสียจากว่ามันสิบ่ได้อีหลี
อืมคันมันได้ก็เอาคันบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
อืมนี่จ้ะ เป็นตาได้อยู่เดะล่ะแม่น้องข้าวหอม
ได้ได้มันมันเต้นกระโดดออกสองรอบเห็นสามรอบซ้ำก็
เดี๋ยวกูสิแซ่บก้อยปลาซิว
อืมก้อยแซ่บ
ปลาซิวกับกุ้งนำนี่เป็นตาได้
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็สิได้ถ้วยเลยเดะจ้ะพี่น้อง
มื้อนั้นมาอั่นหลายหลายกุ้งมื้อนั้น
บ่
เออแต่ว่าน้ำมันหั้นหลายหั้นนะก็เลยบ่เอากัน
อันนี้มันเริ่มบกแหน่แล้วเนาะ
อืมอืม ให้ปลาซิวมาก้อยเด้อพี่น้องเด้อ หากินหายากแบบชาวบ้านเรา
ปลาซิวมีแต่อั่น แม่นจ้ะปลาซิวมีแต่ตัวงามงามเด้จ้ะ ใสใสเนาะ
อืม
พู้นน่ะ ใสอยู่คุแม่น้องข้าวหอม
กำลังกำลังกำลังได้
แม่นจ้ะพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง
ว้า
โอ้ยได้ปะโอ้ยเอาขึ้นเอาขึ้น
ถ่ายเอาถ่ายเอา
<laughs> ได้อยู่ได้ พี่น้อง ได้ปลาข่อใหญ่ไปป่นแล้วเว้ย ตอนแรกตากล้องว่าสิมาลัดอยู่ฝั่งพี่เด้อ เพราะว่าเป้าหมายของเรามาเอากุ้งกับปลาซิวเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวเด้อ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวตากล้องตัดภาพไปใกล้ๆกันเด้อจ้าพี่น้อง
มามาพี่น้องมาปลาคอใหญ่สองตัว ยายขึ้นมาพี่เด้อมันสิ ปลาคอใหญ่ถึงเนี่ยน้องเอ้ยสามแขนแม่น้องหอมสองตัว
ใส่เด้ออุ้ย
อุ้ยสอนไหล
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อตากล้องย่านลุ่ม
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่น้อง
ว่าไปทางโตถือสองจุด
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
เป็นไงจ้า
สะอ่อนหลาย
แม่น้องหอมซ้ำแขนแม่น้องหอมอีหลีถึกแย่ง
ซ้ำแขนซ้ำแขน สองตัว
คูมันคูมัน
โอ้ ย เดี๋ยวแม่น้องหอมสิจับให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อบาดนี้เบิ่งว่าสิจับได้บ่
เป็นจังสิค่อยๆอย่ากำแห้งมันจังสิค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เออ
เลยจ้ะพี่น้อง ใหญ่ขนาด
ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยดีใจหลายเด้อสิลงอีกอยู่สิได้บ่เนาะ
พี่น้องมาลุ้นกันอีกอีกรอบหนึ่งเนาะ ตากล้องบ่ได้ลงไปในหนองสาจ้ะเพราะว่ามันตะลิงมันสั่น ก็เลยถ่ายอยู่ทางตะฝั่งนี่ แต่ว่าเราได้ปลาข่อใหญ่ไปแล้วสองตัวเนาะเมื่อกี้น่ะ ได้ปลาข่อใหญ่สามเฮือน ผู้ละตัวก็พอแล้วนี่
โอ้
อุ้ย
ปลาปลาเข็งปลาเข็ง
ได้ปลาเข็งมาเทื่อนี้จ้ะปลาเข็ง
ไทยไทยเอาเอาเอาปลาเข็งสองตัว
ปลาเข็ง
เข็งหมดตัวนี้สองตัว
สิขึ้นทางใดน่ะบ่เทื่อนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาเข็งใหญ่บ่
มันคาอันนี้กูนี่เอาต่อ
เดี๋ยวตากล้องสิไปถ่ายอยู่ทางพุ่นเด้อจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีหนึ่งนี่
ขุน
นี่ ป้าเพิ่นก็ย้านแต่ตากล้องถ่ายบ่ได้เด้อจ้านี่
ไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปมันสิขาด
เพิ่นอยากให้ถ่ายขนาด เดี๋ยวไปเบิ่งมุมนั้นจ้ะเดี๋ยวตากล้องตัดภาพไปมุมนั้นเพราะว่ามันไปบ่ได้
ตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งจังแม่น
เข่ง เอาอยู่อ่ะจังสิเอาเอาปลาซิว
เอาปลาคิวโลดเอาโลดเอาขี้โพก็เอาโลด
เอาเป็นบ่เอาไปกินได้ป่ะน่ะเอาไปกินดิ
บ่เอาไปหมุกไปหยังหั่นล่ะ
บ่ เออปลาซิวกับกุ้งนะไปหมก
กูจะเอาไปก่อยเองมันบ่เอา ก้อยแซ่บกระดอก แซ่บเบิด
ก็ได้บ่แพ้อยู่เด้น่ะเนาะจ้ะพี่น้อง ได้อยู่นะแต่ว่ามันตะลิ่งมันสั่นน่ะตากล้องลงไปบ่ได้เนี่ยต้องได้ยืนอยู่ข้างบน
ต้องหาเวลาเอาอันนี้ออกได้บ่าย
ให้เพิ่นช่วยกันเอานะ
นี่
ให้เพิ่นช่วยกันหาเนาะ
อ่ะตากล้องจับใบแน่เนี่ยเดี๋ยว
อันนี้มันมาปั่นว่าจังสิเอาออกก็บ่ได้
เดี๋ยวเด้อจ้ะผลงาน
เห็นหู
ผลงานเฮานี่จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวมันมันขาดแนวเฮาเด้
ส่อนสองสามบาทเองได้นี่จ้ะได้บ่แพ้แล้วนี่ ปลาซิวกับกุ้งเนาะแต่ว่าปลาข่อใหญ่เฮาแยกไว้ต่างหาก เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง
ไปพระคอบัด
อีกรอบหนึ่งนะจ้ะมาลุ้นกัน ว่าเฮาสิได้ ได้อีหยังนำรอบนี้เมื่อกี้มันปลาเข็งจ้ะ แต่ว่ารอบนี้มัน
น่าสิบ่ได้
รอบนี้ก็มันปลาซิวกับกุ้งคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ
เอาสักหน่อยนะเสียดายกุ้งกับปลาซิว
เนาะเพราะว่าวะ เราสิเทถิ่มเด้อหั่นอย่าเฝ้าเทถิ่ม เอากุ้งกับปลาซิวเพราะว่าอั่น เป้าหมายของเฮากุ้งกับปลาซิวเด้มื้อนี้อุ้ยตัวนั้นแฮงใหญ่นะแม่น้องข้าวหอม ปลาซิวมีแต่ตัวงามๆเด้เนาะ
มันจะมีปลาดุกเนาะ
มีอยู่มันอยู่พื้นมันเอาบ่ได้
อืมปลาดุกมันสิได้
มันลี
มันบ่ลอยเลยปลาดุกมันคือปลาคอ
กูสิจี กูสิจีกยิงขึ้นอยู่นี่ได้นี่นี่ มันอยู่อันนั้นตัวปลาดุกมันอยู่พื้นพี่
นั่นล่ะจ้ะ
นี่มันอยู่นี่มันลีมันยังหูจัก กูเหยียบ นี่มันอยู่นี่
ปลาซิวกับกุ้งรวมกันก็พอก้อยอยู่น่ะ
เอาช่วงระยะสั้นอืมปลา
น่ะ
หอย
ก้อยนี่ก้อยอยู่
ได้พอก้อยอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง
ปลาเข็งกับปลาเข็งไง
มาบ้านนี้กูว่าออกกันนั่นเอง
เอาเอาเงาบัวออก
ปลาเข็งใหญ่แบบธรรมชาติเฮาเนาะนี่นั่นพุ่นล่ะพี่น้อง
เอาออกแล้วก็ไป
เดี๋ยวเอาขึ้นมาไว้ตาฟังก่อน
ปีนมันคือยายเจ้าปีน
ลุ้นต่อจ้ะ หนองบ่ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องหนองน้อยๆหนองนี้เป็นหนองดั้งเดิม ตั้งแต่ปู่แต่ย่าแต่ใดแต่ไรล่ะจ้ะหนองนี่ ตากล้องบ่ได้ไป แม่น้องหอมสิเลี้ยวกลับมาทางพี่บ่
เบิ่งก่อนว่าได้บ่คันนั้นก็สิได้เลี้ยวกลับไป
บ่
บ่ได้เลี้ยวกลับไป
เลี้ยวกลับมาฝั่งทางนั้น ฝั่งที่มีบัวนี่นะ
นั่นตัวไม่ไม่
อ๋อมันเกี่ยว เกี่ยวกิ่งไม้ เกี่ยวกิ่งไม้พี่น้อง ปลาใหญ่ก็มีหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าอั่น มันต้องใช้วิธีตึกเนาะอันนี้เรามาสอน สอนกะว่าเอากุ้งเอาปลาซิวแต่ว่าเราได้ปลาเราก็เอาคือกันนั่นล่ะจ้ะ ได้สามสี่ตัวพอดีแบ่งกันสามสี่ครัวเรือนเนาะ ไปป่นแล้วแต่ผู้ใดสิป่นหรือว่าสิแกงจั่งซี้นะจ้ะ
ขึ้นเจนี่ยายขึ้นเจนี่เออ
แต่ว่าตัวใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้องว่าหั้นน่ะใหญ่ส่ำแขนแม่น้องข้าวหอม
อยู่ที่ใบบัวได้ยังนี่
ต้องแกงเด้ปลาข่อใหญ่แบบนี้
ทิ้งใบบัวมันก็เข้ามาโลด เอาเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ถือแค่นะตัวใหญ่ที่ละเม็ด วิ่งกับวิ่งที่บ้าน มันเอาอยู่สี่ก็ดุ
ลุ้นกันว่าได้บ่ อ๋อได้อยู่เด้ปลาซิวจักหน่อยอยู่น่ะ
บ่เนาะได้อยู่ ซิวจะต้องมาสอน
เออเราจั่งเอาอั่นรวมกัน เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวตากล้องเอาคุ ไว้ให้เพิ่นก่อน เอารวมกันเราสอนไปหลายรอบได้เทื่อละจักหน่อย รวมกันมันก็ เดี๋ยวก็ได้หลายเดี๋ยวก็ได้พอกิน
บ่มีบ่ อืม
บ่ได้ปลาคอยยักโตบ่
อยู่ มันอยู่อันพูนปลาดุกใหญ่มันอยู่พูนทางใต้ เจ้าเด้อบาทเอาล่ะ
พี่น้องก็พากันขึ้นแล้วเด้อจ้านี่
อันบ่ใบบัวลงก็เฮ้ย
ได้พอหอมปากหอมคอได้พออ๋อพอถ้วยอยู่จ้า เดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะตอนเราทำความสะอาดแล้วนะจ้าเทิงปลาซิวเทิงกุ้งแล้วก็
กูบ่ได้เกิบมากูว่ากูใส่เกิบมาอยู่เด้
ไปเบิ่งปลาข่อใหญ่เราอั่น คักคักใกล้ใกล้เนาะ ไปจ้าไปพ้อกันอยู่เถียงเลยจ้า
จ้าพี่น้องมื้อนี้เนาะจ้ะนำไปสอนปลาซิวกับกุ้ง ได้กับได้ปลาเข็งใหญ่น้ำสองตัวจ้ะปลาซิวกับกุ้งก็ได้พ่อพ่อก้อยอยู่เนาะ
แต่พอก้อยอยู่นี่
เออเนี่ยพ่อก้อยอยู่เห็นบ่ได้พ่อก้อยเดี๋ยวใส่ไปก้อย
นี่จ้ะ
แต่โชคดีหลายพี่น้องเอ้ย สอนปลาซิวสอนกุ้ง <laughs> โชคดีหลายหมันปลาคอใหญ่พี่น้องโอ้ยหมันหลายหมันหลายบ่คิดว่าสิหมัน ตัวบักใหญ่หนึ่งซ้ำใหญ่กว่าแขนแม่น้องก็หอมเนาะ
ใหญ่กว่าแขนแม่นใหญ่กว่าแขนจ้ะ
เอานอน ตากล้องใหญ่หลาย ก็คลิปสำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อแม่น้องก็หอมก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่าในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องก็หอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าเพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่เนาะจ้าเนาะแม่น้องหอมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนคือเก่าเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้าลาไป <laughs> พร้อมกับปลาคอใหญ่พี่น้อง
สวัสดีจ้า ใส่ลองลงในนี่ด้วยแม่น้องข้าวหอม
อุ้ยใหญ่หลายใหญ่หลาย
นะจ้ะ
มึงแน่ตัวบักใหญ่
อืม
สองตัว ใหญ่หลายพี่น้องดีใจหลาย บ่คิดว่าสิได้ซ้ำนี่เนาะ